ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
คลิปนี้เนี่ยก็จะมาแชร์ทีมตีบอสชะเอมทีมใหม่นะครับที่ผมใช้จริงอยู่ ซึ่งทีมนี้เนี่ยสามารถตีบอสชะเอมได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงสองร้อยเก้าสิบเก้าเลยนะครับ ถ้าเลเวลสามร้อยขึ้นไปเนี่ยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนค่า status บางอย่าง ซึ่งเวลสามร้อยเป็นต้นไปเนี่ยผมคงไม่ทำคลิปเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยในเกมเนี่ยมันก็จะมีแค่ไม่กี่กิลที่ถึงโซนเลเวลสามร้อยขึ้นไปนะครับ อย่างกิลผมก็ขึ้นเลเวลสามร้อยสิบห้าฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราโฟกัสที่เลเวลไม่เกินสามร้อยก่อนดีกว่า คนส่วนใหญ่น่าจะอยู่ในช่วงโซนเลเวลนี้นะครับ โดยที่ต้องบอกก่อนว่าทีมนี้เนี่ยมีจังหวะการใส่ค่า status เนี่ยล้านแปดเลยก็คือมีเยอะมากนะครับ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเลือกตามแนวทางที่เพื่อนๆสามารถใส่ค่า status ตามได้ หรือเอาที่เรากดไหวแล้วกันนะครับ เซตนี้เป็นเซตที่ง่ายก็คือเกือบจะ auto เลยนะครับที่ผมใช้เองนะครับ มาดูค่า status กัน เริ่มจาก Eternal Sugar ก่อน Eternal Sugar เนี่ยผมจะเล่น cool time ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บิสกิตเนี่ยเป็นความเสียหายธาตุพิษ ถ้าเพื่อนๆมีความเสียหายธาตุพิษสี่แถวนะก็จะใช้เป็นความเสียหายธาตุพิษสี่แถวก็ได้นะครับ โดยที่ผมจะใส่เป็น cri สี่โจมตีสองนะครับ อันนี้แล้วแต่ทานแล้ว ถ้าเพื่อนๆสมมติมีธาตุ cri ก็อาจจะใส่ท็อปปิ้งโจมตีสองเมตรอะไรประมาณนั้น เพราะผมไม่มีธาตุ critical แล้วก็จะมีเรื่องค่าพลังโจมตีเนี่ยต้องระวังอย่าสูงกว่าบูพายนะครับ ทีมนี้เนี่ยบูพายต้องมีค่าพลังโจมตีสูงที่สุดในทีมนะครับ อ่านี่เห็นไหมลดเสียหายไม่ต้องมีนะครับ ถัดมาก็จะเป็นบูพาย บูพายเนี่ยผมจะเล่นที่ความเร็ว สามสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ก็จะอยู่ที่โซนผมแนะนำว่าประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ ใส่ประมาณนี้ โดยที่เราจะใส่เป็นตัวท็อปปิ้งโจมตีสอง ท็อปปิ้ง critical สอง ท็อปปิ้งความเร็วโจมตีหนึ่ง แล้วก็ใช้เป็นทาร์ตความเร็วโจมตีนะครับ ไม่ใช่ เออ ทาร์ตความเร็วโจมตี ส่วนบิสกิตเนี่ยก็จะเป็นเพิ่มความเสียหายธาตุไฟฟ้านะครับ สี่แถว เอ่อ หรือถ้าคุณมีความเสียหายธาตุไฟฟ้าสาม แล้วก็ตัวความเร็วโจมตีหนึ่งเนี่ย ก็พอจะเล่นได้ แล้วก็คุณก็จะไปเปลี่ยนธาตุเป็นธาตุโจมตีหรือ critical ก็ได้ แต่ damage ก็จะน้อยกว่าที่ใส่เป็นความเสียหายธาตุไฟฟ้าสี่แถวนะครับ เอ่อ ตัวนี้เนี่ยต้องมีพลังโจมตีสูงที่สุดในทีมนะครับ เราสามารถดูได้ที่หน้าตรงนี้ได้เลยเนี่ย ไอ้ค่าที่เหมือนรูปดาบตรงเนี้ยจะเป็นค่าพลังโจมตีนะครับ ห้ามให้ Eternal Sugar สูงกว่า บูพายต้องสูงที่สุดในทีม ถัดมาเป็นเค้กแต่งงานนะครับ ผมเนี่ยตีในโซนที่เลเวลสูงมากก็คือใน week ที่แล้วเนี่ย ผมตีโซนเลเวล ส องร้อยหกสิบ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยตัวเค้กแต่งงานเนี่ยเลยต้องมีลดเสียหาย แต่เพื่อนๆถ้าตีที่เลเวลน้อยๆเนี่ยเพื่อนๆใส่ลดเสียหายศูนย์ได้เลย หรือจะมีติดไว้ก็ได้แล้วแต่ แต่ตอนที่ผมบอกไปผมตีเลเวลที่สูงมาก ผมเลยต้องมีลดเสียหายที่มากเช่นกันนะครับ อย่างณตอนนี้เนี่ยผมก็จะมีลดเสียหาย ยี่สิบแปดจุดหก cool time ประมาณ ห้าสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ไม่ได้มากนัก เพราะว่าผมเห็นบางไกด์ก็ใช้หลักแบบ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบแปดจุดแปด อะไรเงี้ย ผมทำไม่ได้นะครับ ตอนแรกผมลองแล้วผมทำไม่ถึง ผมก็เลยเอ้ยไปหาตัวแนวไกด์ที่มันโอเค มันดูแล้วโอเค ก็เลยเป็นอันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นไกด์ที่ในกิลผมเนี่ยใช้กันเป็นหลักนะครับ อ่า แล้วก็จะมีค่านอกนั้นเนี่ยถ้ามีลดเสียหายถึงแล้ว cool time ถึงแล้วก็ไปเน้นพวกอัตรา critical พลังโจมตีได้เลยนะครับ แล้วก็ความเร็วโจมตีเนี่ยต้องศูนย์นะครับ ในจังหวะที่ผมเล่นนะครับ ทวิสลี่ครับ ทวิสลี่เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะใช้เป็น topping cool time แล้วก็เป็น บิสกิต cool time นะครับ โดยที่จะใช้ cool time ประมาณเนี้ย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ แล้วความเร็วโจมตีเนี่ยผมคิดว่าสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ลดเสียหายเนี่ยมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ผมไม่ค่อยจะมีผลสักเท่าไหร่สำหรับทวิสลี่ นอกนั้นเนี่ยก็จะไปเน้นพวกอัตรา critical พลังโจมตี แต่ผมจะเชียร์ให้เน้นทางอัตรา critical มากกว่านะครับ คือถ้าคุณมีทาร์ที่เป็นทาร์ critical เนี่ย ผมจะแนะนำว่าใส่ทาร์ critical ให้กับทวิสลี่ดีกว่า แค่เผอิญว่า ไอ ดี ผมอะไม่มีทาร์ critical เลยแม้แต่สักชิ้นเดียว ผมก็เลยใส่เป็นตัวทาร์โจมตีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีทาร์ critical เนี่ยนะครับ ก็คือเยลลี่แอปเปิลเนี่ย ผมว่าใส่เยลลี่แอปเปิลเนี่ยดีกว่าสำหรับทวิสลี่นะครับ แค่เผอิญผมไม่มี ผมเลยต้องใส่โจมตีนะครับ ถัดมาเนี่ยแล้วก็เป็นเฟอร์เรนครีมสดนะครับ เฟอร์เรนครีมสดเนี่ยใช้ cool time ไม่มากนะครับ ประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วโจมตีติดมานิดหน่อย ประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ความเร็วโจมตีเนี่ยห้ามแซงทวิสซี่นะครับ เออเราจะต้องให้ผ้าคลุมเนี่ยลงทวิสซี่กับตัว บูพายในจังหวะที่ผมเล่นนะครับผม แล้วก็นอกนั้นเนี่ยคุณอัดที่อัตรา critical เยอะๆเลย พลังโจมตีที่เป็นออฟรองเนี่ยมีไม่มีก็ได้ แต่ cool time ความเร็วโจมตีอัตรา critical สำคัญกว่านะครับ เราก็ใช้เป็นบิสกิต cool time แล้วก็ทาร์เนี่ยแล้วแต่ละ ถ้าคุณมีทาร์คลิกคุณอาจจะเอ่อ cool time สองเมตรหรือเปล่า แต่ผมไม่มีนะครับ ผมก็เลยใช้เป็นทาร์ cool time นะครับ โดยที่ทีมนี้เนี่ยที่ผมเซตเนี่ยก็จะตีได้ถึงหนึ่งถึงสองเก้าเก้าเลย เดี๋ยวผมจะตีในโซนเลเวลอ่ะเวลสองเก้าเก้าให้ดูก่อนเลยนะครับว่าเอ้ยมันเล่นได้จริงๆนะครับ คือมันเป็นจังหวะที่ง่ายนะครับผมอ่ะไป สองอ่ะสองเก้าเก้า สองเก้าแปดแล้วกันนะครับ โดยที่ผมจะเริ่มจากจองเค้กแต่งงานก่อนเป็นตัวแรกนะครับผม ปั๊บ แล้วก็จะจองเค้กแต่งงานอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ผมจะกดตัว เฟอร์เรนเนี่ยแถวๆนี้นะครับผมก็คือแค่เนี่ยอีกนิดนึงนะครับผมอ่าผมอยากให้ดูจังหวะดีๆนะครับผมกดตรงนี้นะครับผม พอเค้กแต่งงานออก skill ปุ๊บบูพายจะออก skill ต่อ auto แล้วผมจะกดตัว Eternal Sugar กับ Twizzly ตามต่อเป็นจังหวะแบบนี้ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยผมจะปล่อย auto เลย ก็คือผมจะไม่มานั่งกดอะไรเลยนะครับ แค่นี้เลยกดแค่ช่วงเริ่มต้นเกมแล้วก็ auto แล้ว สบายดีนะครับผมนี่เออบูพายก็ไม่ต้องเล็งนะบูพายคือผมปล่อยมันออกเอง ซึ่งถ้าเพื่อนๆจะรีด damage ให้มากกว่านี้เนี่ย มันก็จะมีเรื่องของการกดจังวงจังหวะอะไรประมาณนั้น ซึ่งผมว่าผมจะไม่ได้เน้นทางนั้น เราจะเน้นเซตที่เป็นเกือบจะ auto ซะมากกว่านะครับเนี่ยเห็นไหมผมไม่ได้กดอะไรเลย ตีจริง week ที่แล้วนะผมกด สองจุดห้า ด้วยนะครับ ปกติผมไม่เคยตีบอส สองจุดห้า เลยเพราะไม่เคยเล่นเซต auto เออแต่อันเนี้ยเออเล่นเซต auto สบายดีเนี่ยอันนี้คือเลเวลสองเก้าเก้าแปดนะครับ เป็นเลเวลที่บอส damage แรงมากนะครับ นี่ อ่า อ่านะครับผม มาปึ๊บปึ๊บไป แล้วก็คิดแต่งงานไปนะครับผม นี่ อ่า อันนี้คือถ้าสังเกตดูตอนนี้เลือดผมจะล้นหน่อยเพราะว่าผมยังไม่ได้ถอด landmark ออกนะครับผม นี่ ไป แล้วก็ตัวเค้กแต่งงานนะครับผม นี่เห็นไหมแล้วก็เฟอร์เลนนะครับผม นี่เฟอร์เลนมันจะติดนิดนึง อ่า เราจะช่วยตอนสุดท้ายก็ได้หรือไม่ช่วยก็ได้นะครับผม มา แเวลสองเก้าเก้าเนี่ยเลือดมันลดโหดนะครับ นี่ อ่า นี่ครับ damage สองหนึ่งแปดแปดหกนะครับ อ่า เห็นไหมอันนี้คือโซนแบบเลเวลเยอะมาก แล้วก็กดง่ายมาก เพื่อนๆดูเมื่อกี้ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะครับ แต่มันจะมี trick เพิ่มเติมนิดนึงก็คือสำหรับบางคนเนี่ยก็จะมีเรื่องของการถอดพวก landmark นะครับผม พวก landmark เกี่ยวกับพลังชีวิต ซึ่งเมื่อกี้ผมไม่ได้ถอด เดี๋ยวผมจะลองแบบถอดให้ดูเผื่อบางคนอาจจะ landmark ไม่ได้เลเวลเยอะอะไรเงี้ยนะครับผมนี่ คือในเกมนี้มันก็จะมี landmark อยู่ สอง อันนะครับที่เพิ่มพลังชีวิตอะไรเงี้ย ปกติคนที่ตีเลเวลสองร้อยห้าสิบขึ้นไปเขาจะมี trick ว่าเออให้ถอด landmark กันนะครับอ่ะผมจะถอดให้ดูนี่ เมื่อกี้คือใส่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะลองถอดให้ดู ว่าเอ้ยพลังชีวิตน้อยๆเนี่ยมันก็เล่นได้เผื่อบางคนอาจจะเอ้ยพื้นฐาน ไอ ดี ไม่ได้แน่นนะครับผมมา นี่เลยไปสองห้าเจ็ดนะครับ กดเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมก็จะเริ่มจากเจ้าตัว เค้กแต่งงานก่อนนะครับมา โอเค แล้วก็ จองที่เค้กแต่งงานแล้วก็กดตัวเฟอร์เรนแถวๆนี้นะครับผม ปั๊บอ่ากดไปนะครับ แล้วก็พอบูพายออก skill auto เนี่ยเราก็จะกด Eternal Sugar นะครับผมกับ กับนี่ทวิสลี่นะครับ กดต่อกันทันทีได้เลยนะครับ ที่เหลือเนี่ยปล่อย auto แล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะอ่ะ สองจุดห้า ให้ดูนะครับ ว่าคือมันไม่ต้องกดอะไรเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยนี่คือผมไม่ได้กดอะไรเลยนะครับผมเหมาะสำหรับคนใจร้อนนะครับ เพราะว่าบางเซตมันต้องมานั่งเล็ง skill อะไรประมาณนั้น ซึ่ง damage มันอาจจะดีกว่านะครับเออมันเออมันมีวิธีหลากหลายมากนี่เห็นไหมนี่ขนาดผมถอด landmark นะครับผมนี่ เออแต่เค้กแต่งงานอาจจะดูเสียวนิดนึงแต่ผมไม่เคยตายในช่วงวินี้เลยนะครับผมเค้กแต่งงานเออปั๊บ นี่เห็นไหมนะครับผมปานี่เห็นไหมอันนี้คือถอด landmark ก็เล่นได้นะครับผมนี่ อันนี้ damage นะครับก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวจะลองตีโซนเลเวลน้อยให้ดูนะครับโซนเลเวลน้อยเนี่ยตามที่บอกไปว่าเพื่อนๆถอดลดเสียหายออกได้เลยแค่เผอิญผมเป็นตีโซนเลเวลสองร้อยห้าสิบขึ้นไปมันเลยต้องมีนะครับผม อันนี้อ่ะเนี่ยเดี๋ยวดูอ่ะ โซนเลเวลหนึ่งห้าเอ้ยไม่ได้ใส่ landmark ไม่เป็นไรนะครับตีเลเวลน้อยก็จะกดเหมือนกันเลยนะครับไม่ต่างกันนะครับผม อ่ะปั๊บโอ้ยอันนี้ผมกดช้าไป อันนี้คือถ้าสมมติเราจังหวะช้าเนี่ยแล้วเรากด pause เนี่ยให้เราดู damage ก่อนว่าเราทำ damage ไปยังถ้าเรายังไม่ทำ damage เราออกได้นะไม่เสียตั๋วนะครับแต่ถ้าทำ damage ไปแล้วอ่ะก็ต้องปล่อย run ไปเออต้องระวังดีๆนะครับเมื่อกี้ผมเผลอกด สองจุดห้า เอออันอันนี้ต้องระวังดีๆนะครับมาอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง แต่จังหวะมันมีเยอะอ่ะเพื่อนๆเลือกตามที่สะดวกเลยนะบางคนอาจจะเอออยากรีด damage สุดเออเล่นจังหวะที่มันต้องกดนั่นกดนี่เยอะก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมพอใจที่ damage ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับอ่ามา ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวค่าเสียหายค่าความเสียหายธาตุสายฟ้าของภูพายที่ผมมีอยู่เนี่ยมันแรงมากนะครับมันสามารถไปสุดกว่านี้ได้ถ้าสมมติเอ้ยผมเล่นจังหวะที่มันอาศัยของที่หนักขึ้นกว่านี้หรือที่มันต้องกดซับซ้อนกว่านี้เออแต่ผมแบบว่าเอ้ยเราเน้นเล่นที่มันสบายใจนะครับผมก็เลยจบที่เซตนี้นะครับมันมีเซตเยอะมากจริงๆนะครับอันนี้ อันนี้คือเดี๋ยวผมขออนุญาตกด สองจุดห้า นะเพราะว่ามันไม่มีอะไรเพราะมัน auto อยู่แล้วเราไม่ได้กดอะไรนะครับอันนี้นะครับคือสมมุติว่าถ้าซีตีโซนเลเวลน้อยอะไรเงี้ยผมถอดลดเสียหายในเคสแต่งงานออกเนี่ยมันก็จะรีด damage ได้มากกว่านี้เพราะว่าเราก็จะไปลงค่าตัวอัตรา critical หรือพลังโจมตีอะไรพวกนั้นได้มันก็จะ damage มากกว่านี้นิดหน่อยนะครับเออแต่นี่คือเราใส่แบบลดเสียหายเยอะไงอ่ามาให้ดูนะครับผมปั๊บนี่สบายบึ๋ยนะครับเลื่อนเหลือๆอยู่แล้วอ่านี่ อันนี้คือสองสองศูนย์ศูนย์สองนะครับอันนี้คือเซต auto เลยนะคือสำหรับผมอะมันคือเซต auto เลยเพราะว่ามันกดแค่ช่วงแรกนะครับยังไงก็ลองปรับใช้ดูมันมีหลายไกด์หลายแนวทางเลือกตามที่เพื่อนๆสะดวกนะครับเอ้ยอยากอยากจะเน้น damage เยอะกดเยอะได้เลยหรือจะ damage drop ลงมาหรือ auto แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็แล้วแต่โซนเลเวลที่ตีด้วยอย่างอันนี้ที่ผมเล่นเนี่ยก็จะตีได้โซนตั้งแต่หนึ่งถึงสองเก้าเก้าเลยนะครับสามร้อยขึ้นไปผมไม่เคยลองนะแต่ไม่น่าจะรอดหรอก อาจจะลองดูก็ได้นะครับผมเออผมก็ไม่เคยเอาไปกดนะเพราะผมไม่ได้เป็นคนตีโซนเลเวลสามร้อยขึ้นไปนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราจะกดแบบจังหวะเดียวกันเลยนะครับผม ปั๊บปั๊บแล้วก็แถวๆนี้อ่ะเออผมอยากรู้เหมือนกันผมจะรอดป่าวะ <laughs> ลุ้นนะลุ้นนะแต่ทวิสลี่ไม่น่าจะรอดนะครับผม ปั๊บปั๊บโอเคอ่ะ หนึ่งจุดห้า ไปเลยเพื่อความเร้าใจถ้าไม่รอดผมจะไปลองใส่ landmark ดูก็ได้นะนะครับนี่ นี่เออรอดป่าวะ ตอนนี้มันยังดูทรงดีอยู่นะแต่มันจะมีช่วงวูบๆอยู่นะ <laughs> เสียวๆอยู่นะโหถ้ามันรอดนี่ก็ฮาเลยนะครับไม่น่าจะรอดวะเนี่ยทวิสลี่กูแตกนั่นไง เพราะว่าโซนเลเวลสามร้อยขึ้นไปเดี๋ยวถ้าที่ผมเห็นเนี่ยก็จะใส่ลด debuff ให้กับทวิสลี่เยอะมากนะครับ ซึ่งผมไม่มีวิสกิตลด debuff ไงผมทำไม่ได้นะครับ อ๋อ นี่ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมก็ใส่พลังชีวิตก็ไม่รอดหรอกนะครับ นี่โอ้โห damage ตอกต่อยมาก <laughs> อันนี้เอาให้ดูนะครับ มันใช้โซนเลเวลสามร้อยขึ้นไปไม่ได้จริงๆนะครับ เออ มันได้แค่หนึ่งถึงสองเก้าเก้านะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิป Eternal Sugar นะครับ Eternal Sugar ถามว่าพี่ต้องดาวเยอะไหม ไม่ต้องนะ นี่ผมก็สองดาวเองนะครับผม แล้วก็ถ้าดาวเยอะอะไรเงี้ยคุณก็สมมติว่าเออถ้าบางคนเติมเยอะ แล้วค่าพลังโจมตีมันเยอะอะไรเงี้ย หรือบูพายอาจจะดันค่าพลังโจมตีได้ไม่เยอะ คุณก็ใส่เป็นคลีเยอะๆไปเลย สำคัญมาก อย่าให้พลังโจมตีแซงบูพาย ไม่งั้น damage มันจะตกฮวบเลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ